สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมา อวดรีวิวนะคะ นี่คือรางวัลข้างเคียงนะคะ งวดล่าสุดนะคะ การที่เชื่อ ในสิ่งที่ควรเชื่อคือเชื่อและศรัทธาในตัวเองค่ะ แล้วก็เชื่อในพลังที่มองไม่เห็นนะคะ ก็จะทำให้เราโชคดีแบบนี้นะคะ คือนะคะ ทุกคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่แล้วใช่ไหมอ่านะคะ แล้วบวกกับการ ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะนะคะ คือเกือกม้าค่ะ เขาจะจูนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดีมาก หรือมณีนพเก้าค่ะ หินบอกเลยว่าถ้าคุณเชื่อและศรัทธาในหินมงคลนะคะ หรือเกือกม้าค่ะ เขาก็จะทำให้เราเนี่ยได้โชคดีแบบนี้นะคะ เขาจะจูนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือได้มากค่ะนะคะ เราเชื่อและศรัทธานะคะ เรามีความสุข แล้วก็จะดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการก่อนนอนให้โปรแกรมจิต ในสิ่งที่คุณปรารถนา เช่น ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณรถ ขอบคุณบ้าน ในสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่แน่ไม่นานคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นมานะคะ เราปรารถนาสิ่งไหนเราก็มองสิ่งนั้นไว้เรื่อยๆ แล้วก็ คิดว่าเราได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ เพราะเราได้รับแล้วเราถึงมาให้ เราถึงมาแบ่งปันนะคะ เราได้เคยได้ดูคลิปมหากาพย์นะคะ เราเคยได้งานมาทำ ได้เงินเยอะมากในหนึ่งเดือน แล้วต่อมาเราขอเงินหนึ่งหมื่นเราก็ได้เงินหนึ่งหมื่นได้มากกว่าที่ขอภายในหนึ่งเดือน เงินมันถาโถมมาทุกทิศ เราเคยเหมือนคนที่จะจมน้ำที่มัน ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วใครจะช่วยเหลือเรานะคะ ก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจนเรา หาทางช่วยเหลือตัวเองให้ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะนะคะ พี่นิดแค่ให้ลูกค้าได้รู้จักคลิปมหากาพย์แค่นั้นพี่ก็มั่งคั่งมากขึ้นแล้วค่ะนะคะ พี่ก็ขายกระเป๋าดักทรัพย์เนาะใครที่ดูคลิปมหากาพย์ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงโชคดีมีโชคลาภก็มาอุปถัมภ์พี่ได้นะคะ เราก็เต็มใจที่จะให้นั่นแหละ แต่คนที่ ได้ดูโชคดีเฮงยังไงก็ ลองเปิดใจและรักเขาจริงก็มารับกระเป๋าดักทรัพย์ไป เราจะขายให้เฉพาะคนที่พร้อมรักเขาจริงๆแล้วคิดบวก เพราะบุญเราเสมอกันเราถึงได้มาเจอกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่มีทางได้มาเจอกันเลยค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้มาเจอพี่นิดนะคะ ทุกคนโชคดีมีโชคลาภค้าขายดี เงินทองมีเหลือเก็บนะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหลือเฟือทุกอย่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รีวิวทุกรีวิวนะคะ ที่เพจมาโชว์ให้เป็นรีวิวที่ลูกค้า ได้รับโชคลาภจริงๆค่ะนะคะ มีทั้งน้ำหอมมีทั้งกระเป๋านะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะคะ ก็สนใจค่ะ ขอคลิปดูฟรีได้ ใครสนใจกระเป๋าดักทรัพย์กับน้ำหอม เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรี ให้คุณโชคดีมีโชคลาภค้าขายดี ค่อยมารับเอาเพื่อเพื่อช่วยให้ชีวิตของคนคนนั้นค่ะ มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เงินทองก็จะไหลมาเทมาจากทุกทิศทุกทาง เราจะมีวิธีการเรียนรู้ ในด้านของความเชื่อและความศรัทธา ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการหาเงินบนโลกออนไลน์นะคะ ให้กับทุกท่านที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรานะคะ แค่ฟรีออเดอร์ กระเป๋าดักทรัพย์หรือน้ำหอมก็สามารถเป็นตัวแทนกับเราได้เลยนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ